เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุมสาครบุรี ชั้น สี่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ได้มีการจัดพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ การจัดการศึกษาพร้อมมอบเงินอุดหนุนด้านการจัดการศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินโครงการเงินอุดหนุน โดยมีนายอุดม ไกรวนุสรณ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานในพิธีร่วมโดยศึกษาธิการจังหวัด ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรสาครสมุทรสงคราม ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพบ้านแพ้ว ผู้อำนวยการวิทยาลัยประมงสมุทรสาคร ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด คณะผู้บริหารสมาชิกสภา คณะครู บุคลากรทางการศึกษาและผู้มีเกียรติเข้าร่วมเป็นสักขีพยาน นายอุดม ไกรวนุสรณ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครกล่าวว่า การจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การจัดการศึกษาในครั้งนี้มีผลใช้บังคับ สี่ ปี นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นการสนับสนุนงบประมาณด้านการจัดการศึกษา โครงการจ้างครูทดแทนอัตราที่ขาดแคลน โครงการจัดซื้อครุภัณฑ์เพื่อการศึกษา และโครงการก่อสร้างอาคารเรียนอาคารอเนกประสงค์โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ได้เห็นชอบให้การสนับสนุนงบประมาณด้านการจัดการศึกษา จำแนกเป็น มอบเงินอุดหนุน หกสิบหก โครงการ เป็นเงิน สี่สิบแปดล้านสองแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ให้โรงเรียนในสังกัดสพป.สมุทรสาคร มอบเงินอุดหนุน สิบสอง โครงการ เป็นเงิน ยี่สิบเก้าล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทให้โรงเรียนในสังกัดสพม.สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และมอบเงินอุดหนุน สาม โครงการ เป็นเงิน แปดล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ให้สถานศึกษาในสังกัดอาชีวศึกษา นายอุดมกล่าวด้วยว่าการสนับสนุนงบประมาณด้านการจัดการศึกษา ทั้งในส่วนของการจ้างครูทดแทนอัตราที่ขาดแคลน การจัดซื้อครุภัณฑ์เพื่อการศึกษา และการก่อสร้างอาคารเรียนอาคารอเนกประสงค์นั้นทั้งหมดก็เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษา และระดับอาชีวศึกษาของจังหวัดสมุทรสาคร ให้มีมาตรฐานและคุณภาพ เพื่อสร้างมาตรฐานและคุณภาพการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับขั้นพื้นฐานขึ้นไป อาคารสถานที่ในสถานศึกษาของรัฐให้มีความเท่าเทียมกัน ทั้งด้านบุคลากร ครุภัณฑ์การศึกษา สื่อการเรียนการสอน และเพื่อเพิ่มโอกาสและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสในการเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานที่อย่างเสมอภาคเท่าเทียมกันในด้านต่างๆ